และทางด้านกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการออกแถลงการประณามกัมพูชาอย่างรุนแรงเลยทีเดียวที่ใช้ระเบิดสังหารบุคคลที่มีความข้อตกลงดังต่อไปนี้ครับตามที่เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังพลกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รวม สาม นายซึ่งทำการลาดตระเวนในดินแดนของประเทศไทยในพื้นที่บริเวณรอยต่อโดนเอากฤษณาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรียบร้อยแล้วประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนั้นหลักฐานทุ่นระเบิดที่พบสอดคล้องกับผลการตรวจสอบการพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของกองทัพบกก่อนหน้านี้นะครับว่าเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่ของเก่ากับของใหม่มันพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์กันได้ครับพี่น้องดังนั้นแล้วการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่นี้ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงที่สุดและนับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่กองกำลังไทยประสบเหตุการณ์เช่นนี้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยก็ขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดแล้วครับต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งก็ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณาภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนี่ก็ละเมิดและก็เป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือที่เรียกกันย่อๆว่าอนุสัญญาออตตาวานั่นแหละครับเรียกว่าละเมิดกันอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเจ๋งเป้งกันเลยทีเดียวครับพี่น้องประเทศไทยเองก็อยู่ระหว่างการมีหนังสือประท้วงเรื่องดังกล่าวไปยังกัมพูชาแล้วครับแล้วประธานอนุสัญญาการกระทำดังกล่าวก็เป็นอุปสรรคอย่างร้ายแรงต่อการดำเนินการตามมาตรการหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนั่นแหละครับประเทศไทยเองจึงขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชาให้หยุดการกระทำที่ละเมิดอนุสัญญาโดยทันทีทันใดเร่งด่วนทันทีเลยทีเดียวและก็ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซะเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนตามที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่ายได้มีการตกลงกันไว้ภายในกรอบทวิภาคีและตามที่ฝ่ายไทยได้เสนอต่อที่ประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาที่มาเลเซียนั่นแหละครับแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเองนั่นแหละไม่ยอมตอบสนองครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย